แล้วนะครับ
เอา26ครับว่าวอยู่ในพื้นสีแดง
เทศบาลตำบลห้วยราช
เทศบาลตำบลห้วยราชกำลังจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับพี่น้องบองพระโอนทั้งหลาย
รูปอะไรเนาะ
คนวิ่ง
รูปเหมือนรูปยักษ์หรือรูปอะไรนี่รูปพญาครุฑ
เหมือน
ไปแล้วครับนี่
ราหูอมจันทร์นะครับ
เอาแล้วครับนี่
ราหูอมจันทร์
อย่ายออย่ายอรัว
แสดงว่าเมื่อคืนไม่หลับไม่นอน
โอ้ ย โอ้โหน
เอาไม่ลง
ไปดูนะครับเสียชีวิตหรือยังถ้าสลบอยู่ครับ ก็ให้หน่วยพยาบาลไปเอายาดมให้ดม
ก็ลงไวเกินดูดิ
โอ้ ว่าวแต่ละตัวนะครับบางที มันต้องอาศัย